สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ แอล ดับเบิลยู เอ็น สี่คูณสี่ กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาชมวิธีการติดตั้งกันชนหน้า Apollo Series กันชนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ ติดตั้งรถ Toyota Revo ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกติดตั้งชิ้นกระจังหน้าที่เราตัดแล้วกลับเข้าไปกับตัวรถค่ะ โดยเราจะต้องยึดกระจังหน้าให้แน่นทุกจุด และใช้เหล็กพับชิ้นตัว L ช่วยยึดกระจังหน้าด้านในค่ะ จากนั้นนำคลิปนัท เอ็ม แปด คูณ หก ห้า ตัว ยึดเข้าไปด้านใต้ของฐานวินสีแดง เตรียมพร้อมสำหรับการติดตั้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้ยกฐานวินขึ้นทาบกับคัสซีรถค่ะ ให้ใช้น็อตเดิมของรถสองตัว ขันเข้าไปในตำแหน่งตามในวิดีโอได้เลยค่ะ โดยเราจะทำแบบนี้ทางด้านซ้ายด้านขวาของฐานวินเลยนะคะ ติดตั้งน็อตเหมือนกันทุกจุดค่ะ เมื่อเรายึดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำอะไหล่เหล็กชิ้นสีดำทาบเข้าไปด้านข้างของคัสซีแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะใช้เหล็กที่เชื่อมกับน็อตตัวเมียประกบเข้าไปด้านหลัง และใช้น็อต เอ็ม สิบ คูณ สามสิบ พร้อมแหวนและสปริง ขันเข้าไปในสี่ตำแหน่งตามในวิดีโอที่เราโชว์เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาของฐานวินเลยนะคะ จับยึดน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะ ต่อไปใช้น็อตยาว เอ็ม สิบสอง คูณ เก้าสิบ พร้อมแหวนสองตัว ร้อยทะลุผ่านคัสซีเลยค่ะ ส่วนรูด้านในสุดให้ใช้น็อต เอ็ม สิบสอง คูณ สามสิบ พร้อมแหวนและสปริง ขันล็อกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เรารีเช็คขันน็อตทุกตัวให้แน่น ทำแบบนี้ทั้งสองด้านของฐานวินเลยนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการประกอบกันชนหน้าเข้าไปค่ะ โดยสรุปแล้วคัสซีหนึ่งข้าง เราจะยึดน็อตไว้ทั้งหมด เก้า จุด แน่นหนาสุดๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปยกกันชนหน้าขึ้นทาบกับตัวรถเลยค่ะ พยายามปรับให้ขายึดแนบกับฐานวินไว้นะคะ และใช้ชิ้นเหล็กที่เชื่อมน็อตตัวผู้ เอ็ม สิบสอง คูณ สามสิบ ใส่เข้าไปด้านใน ใส่แหวนสปริงและน็อตตัวเมีย ยึดให้แน่นเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ยึดทั้งสองข้างซ้ายขวาของกันชน และเมื่อได้ตำแหน่งที่พอดีแล้ว เราจะขันน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วให้นำอะไหล่ชิ้นเล็กประกบเข้าไปกับกันชนในบริเวณใกล้กับกระจังหน้าตามในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ เราจะใส่คลิปนัท เอ็น แปด คูณ สาม หกตัวล็อกเข้าไปในกันแข้งซ้ายขวาค่ะ เสร็จแล้วยกกันแข้งสอดเข้าไปด้านในของกันชนแบบนี้เลยค่ะ และเราจะใช้น็อตตัวผู้สีดำพร้อมแหวนหกตัวขันเข้าไปในคลิปนัทยึดให้กันแข็งแนบสนิทกับกันชนค่ะ ทั้งกันแข็งชิ้นซ้ายและชิ้นขวาเราจะจับยึดเหมือนกันเลยค่ะ โดยเราจะใช้น็อต เอ็ม แปด ยึดไว้ทั้งหมดข้างละหกตัวค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่คลิปนัท เอ็น แปด คูณ สาม สี่ตัวเข้าไปในกันแข็งชิ้นกลางแบบนี้เลยค่ะ และเราจะยกกันแข็งสอดเข้าไปในกันชนค่ะ ประกบให้ดีกับฐานวินเลยนะคะ และเมื่อได้ตำแหน่งที่พอดีแล้ว ให้เราใช้น็อต เอ็ม แปด พร้อมแหวนสีดำขันเข้าไปในคลิปนัทค่ะ โดยเราจะขันด้านบนสี่ตัวและด้านล่างห้าตัวค่ะ รีเช็คขันน็อตทุกจุดให้แน่น เท่านี้กันแข็งทุกชิ้นก็แนบสนิทพอดีกับกันชนเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายตัดบังโคลนให้พอดีกับกันแข็ง และใช้น็อต เอ็ม หก พร้อมแหวนยึดบังโคลนให้แนบพอดีกับกันชนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เท่านี้งานติดตั้งกันชนหน้า Apollo Series สำหรับรถ Toyota Revo สองพันยี่สิบ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ